ฮัลโหล สวัสดีครับ เคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินเวียนนา International Airport นะครับ Airport Airport โอเค ตอนนี้ประมาณ 4 โมงครึ่ง เรารอบินไปที่โคเปนเฮเกนที่ประเทศ Denmark พอดีว่าเรามีโอกาสตอนม.4 เนี่ยได้ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศ Denmark ของโครงการ AFS นะครับ เป็นเวลาประมาณ 7 ปีแล้วครับ ครั้งนี้เราก็มีโอกาสได้มาเที่ยวยุโรปใกล้ๆแถว Denmark เนี่ย ก็เลยแบบว่าอยากกลับไปหา host family ที่เราเคยไปอยู่เขาประมาณปีนึงเลยครับ ตอนนี้คือนั่งรอที่สนามบินประมาณ 4 ชั่วโมงแล้ว เพราะว่าเรามาถึงตั้งแต่เที่ยงครึ่ง คือเรานานมากก่อนหน้านี้ก็คือเราไปเที่ยวเยอรมัน สวิส แล้วก็ออสเตรีย แล้วก็จะบินไปที่ Denmark เดี๋ยว host family จะมารับประมาณทุ่มครึ่งที่โคเปนเฮเกน แต่ตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่าเขาจะพาไปไหนนะ ไม่มี plan อะไรเลย แต่ก็เดี๋ยวอยากกลับไปดูว่าแบบว่า ชีวิตเราตอน 7 ปีแล้วเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวรู้กัน ว้าว ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินแล้วนะครับ ก็เวลาเดินทางจากเวียนนาไปโคเปนเฮเกนเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้ host family รออยู่ที่โคเปนเฮเกน airport แล้วนะครับ ตอนนี้ 5 โมงครึ่งน่าจะถึงประมาณทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มประมาณนี้ เดี๋ยวดูว่าเป็นไง
Truly never felt this way before with someone.
ฮัลโหล ตอนนี้เราถึงที่กรุงโคเปนเฮเกนแล้วนะครับกำลังเดินไปเอากระเป๋านะครับ ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มครึ่ง ตอนนี้host dad กับ host mom กำลัง มารออยู่ที่ข้างหน้าแล้วนะครับ แล้วคนก็มองว่าไอ้นี่ทำอะไรอยู่นะครับ <laughs> เขินมาก คนเยอะอยู่ เดี๋ยวรอไปเจอ host family เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงไม่ได้เจอกันมานานมากแล้ว เจอ host family นะครับ ไม่ได้เจอกันนานมาก Good.
Hi.
It's my host mom and this host dad. Yeah.
Arrival to Copenhagen.
ตอนนี้ทำอะไรครับ
มากินชากับ host ค่ะ
กินตอน 4 ทุ่มคืนนี้นอนไม่หลับแน่นอน นี่ครับ ต่อไปเราจะพาทัวร์ในบ้านนะครับว่า มีอะไรบ้าง นี่เป็นประตูหน้าบ้านเข้าไปแล้ว นี่ก่อนเลยข้างขวาเป็นห้องน้ำห้องน้ำที่เราอาบเนี่ยแหละ ห้องน้ำแบบใหญ่ไหมใหญ่เวอร์ก็ต่อไปเป็น อันนี้เป็นชั้น2นะบันไดขึ้นชั้น2ครับ เป็น ห้องนั่งเล่น ห้องรับแขกนั่นแหละ living room yeah น่ารักไหมดูดีไหมนี่คือห้องที่เราแบบชอบมานั่ง ชิลๆนี่คือห้องนั่งของเราเย้เป็นห้องใต้หลังคา เนี่ยเห็นว่าเป็นห้องใต้หลังคา เป็นวิว นี่คือโต๊ะทำงาน ห้องอ่านหนังสือแล้วก็ ตู้เสื้อผ้า ประมาณนี้ อุ้ย นี่ก็เป็นวิวข้างนอกนะ วิวนอกบ้าน บอกว่า countryside มากๆ นี่วิวนอกบ้านคือเป็น อันนี้ก็จะเป็นสวน
ของโปรด <laughs> ของโปรดกิน
ของโปรด ชื่อว่าทะเลนะ เมนูโปรดของเรา ไม่ใช่ very good <laughs> เรากินอันที่3แล้วคือแบบไม่ไหวแล้วอร่อยมาก คือหวานมันกรอบอร่อยทุกอย่าง
อ่า
Good morning สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะ ก็คือเมื่อวานนี้ host มานอนที่เป็นคล้ายๆโรงแรมแต่น่ารักเป็นคล้าย traditional hotel ของที่ Denmark นะครับ อากาศประมาณ 20 ไม่ประมาณ 10 กว่าองศา ก็หนาวๆอยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินข้าวเช้าตอนเช้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนรออยู่ที่ห้องอาหาร breakfast นะครับ ก็ตอนนี้เขาเปิด8โมง แต่ว่าตอนนี้7โมงครึ่งก็ทันอยู่ แต่ว่าเราตื่นสาย ตอนกลางวันนะครับ เราจะไปกิน Easter Lunch ซึ่งเป็นวันหยุดเตอร์เนี่ยเขาเลยมีแบบว่าเป็น traditional lunch for Easter Day แล้วก็ตอนเย็นเราจะไปหาญาติๆของ host mom กับ host dad กัน แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะให้ทุกคนรู้ว่าอาหาร Denmark เป็นยังไง แล้วก็ภาษา Denmark เป็นยังไง เพราะว่าเคนลืมไปแล้วเมื่อ 7 ปีที่แล้ว เคนก็จำอะไรไม่ค่อยได้ แต่จะให้ host ช่วยทวนความจำนะครับ ว่าเราสามารถยังมีความทรงจำอะไรเหลือบ้างเกี่ยวกับภาษา Denmark แต่แบบตอนนี้ก็คือฟังออกแต่ว่าพูดไม่ได้แล้ว <laughs> ไปกินข้าวกัน นี่เป็นวิธีการขนมปังนะครับ I miss it. <laughs> ครับตอนนี้เราอยู่ที่ host พามาเที่ยวที่ไหนนะเป็นวังเก่าของญาติของ king และ queen อะไรอย่างงี้ก็คือก่อนเราจะไปกินข้าวกับพี่ชายของ host dad นะครับก็พามาเที่ยวก่อนใกล้ๆก็อันนี้เป็นเขาบอกว่าประวัติก็คือ มี เป็นญาติฝ่าย king นั่นแหละประมาณ คือแบบเคยอยู่ที่นี่แล้วก็เคยสร้างบ้านอยู่ที่นี่เขาก็เลยแต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วเขาก็เลยทำเป็นคล้าย museum ตอนนี้เรามามันไม่เปิด เราก็เลยมาดูแค่ข้างนอกอย่างเดียวนะครับก่อนที่จะไป กินข้าวกลางวันกัน ล่าสุดนะครับ host พามา เป็นป่าเดินเขา ที่ Denmark แล้ว ซึ่ง เราไม่ชินเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทะเลนะครับที่เราบอกว่าเรามาตกปลาตอนเราเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน คือ host เขาชอบกิจกรรมอะไรแบบตกปลาเลี้ยงผึ้งอะไรประมาณนี้เราก็ได้ลองทำทุกอย่างเลย อันนี้ก็คือมาตกปลาที่ทะเลนี้ เมื่อ7 ปีที่แล้ว นี่ครับทะเลที่นี่ก็คือจะเย็นมากลองจับดู ก็คือประมาณ เกือบ0 องศา ตอนนี้เราอยู่ที่กังหันน้ำนะครับ host พามาเที่ยวกังหันน้ำ เป็นสถานที่ที่เราก็ไม่เคยมาเหมือนกัน คือจะบอกว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ Denmark ก็คือจะแค่นี้แหละครับดูมินิมอลมากๆจะไม่มีแบบใหญ่โตอลังการเหมือนแบบไทยหรือว่าต่างประเทศในยุโรป
Du skal ikke hvad? Hvad laver du?
ครับก็ตอนนี้อยู่ที่บ้านพี่ชายของ host นะครับ host dad ก็เขากำลังนั่งกินข้าวกลางวันแบบรวมญาติมารวมญาติกันอยู่ก็คือแบบมาเยอะมากประมาณ25คนเราก็เลยแอบมาข้างนอกคนเดียวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นวันรวมญาติคล้ายๆแบบวันอีสเตอร์เขาก็จะมารวมญาติกันก็ นั่งกินข้าวคุยกันอะไรอย่างนี้แล้วก็แยกย้ายอะไรประมาณนี้เราก็เคยมาครั้งหนึ่งตอนอยู่ที่นี่ตอนนี้เราจะกลับบ้านไปที่อีกเมืองนึงนะครับประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างทางไปที่บ้านนะครับ ก็ host แวะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อซื้อของกินเข้าไปในบ้าน ก็เดี๋ยวให้ดูว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่เป็นยังไงนะครับ นี่ขายดอกไม้ขายทุกอย่าง ก็ราคา 38 โครนสตรอเบอรี่
4 5 20อุ้ยสองประมาณไม่ถึง200
ก็เงิน Denmark นี่คือเป็นเงิน Danish krone นะครับ
ไม่ถึง200
เทียบกับไทยก็ประมาณคูณ 5 ไปประมาณ 5 เท่า เดี๋ยวเราไปเข้าไปดูข้างในกัน ก็จะถามว่าค่าครองชีพที่นี่แพงไหมก็แพงกว่าไทยประมาณแล้วแต่อย่างบางอย่างก็แพงบางอย่างก็ถูกนะแต่ส่วนมากก็จะแพงมากกว่า ประมาณ 4-5 เท่า ฮัลโหล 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 จะบอกว่าตอนนี้ครับถึงบ้านที่ Denmark แล้วนะครับ ซึ่งบ้านนี้ก็เป็นบ้านที่เราอยู่ตอนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะครับ ตอน 6 ปีที่แล้ว เป็นไงสวยไหม ภูมิใจมาก เพราะว่าชอบมากครับ ถึงจะอยู่ไกลนิดนึง นี่นะครับ นี่คือบ้านเราหมายเลขที่ 12 อยู่ที่เมืองริเบอร์ริเบอร์นี่บ้านทั้งบ้านเขาอยู่กัน 2 คนนะครับ host mom กับ host dad ก็เลยรับนักเรียนแลกเปลี่ยนมาอยู่ด้วย แบบช่วยคลายเหงาบ้างเบาๆ นี่ไปลงจากรถ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหลังบ้านของเขา คือเราจะบอกก่อนว่า host mom กับ host dad เราอะเป็นคนที่ชอบทำแบบกิจกรรม hobby ต่างๆแบบเยอะมาก เช่นทำสวน เลี้ยงผึ้ง เลี้ยงไก่ ปลูกผัก เยอะมาก เอาจริงนะ คือจำไม่ได้แบบเยอะมาก แต่ส่วนมากอะที่เราต้องช่วยทำก็คือทำสวนตัดหญ้าแบบแล้วก็มี grill house เป็นบ้านบาร์บีคิวนะครับ น่ารักไหม เดี๋ยวพาไปดู แล้วก็มีเลี้ยงไก่ปลูกผักสวนครัวเมื่อกี้แล้วก็มีพวกสวนเลี้ยงผึ้งนี่ไงเลี้ยงผึ้ง คือเยอะมาก เนี่ยดูดีปะเดี๋ยวพาไปดูสวนก่อน นุ่งไก่นุ่งไก่ ไก่กลัวไก่กลัว อันนี้จะเป็นบ้านบาร์บีคิวนะครับ grill house ซึ่งตอนแรกเอาจริงนะ ไม่มีบ่อน้ำหรอก host เราอะว่างก็เลยขุดบ่อน้ำแล้วก็สร้างสะพานแม่งเลย เท่ปะนี่เป็นบ้านบาร์บีคิว เดี๋ยวพาไปดูข้างในว่าเป็นยังไง น่ารักมากนี่นะครับก็คือเป็นสถานที่ที่ host ใช้ทำบาร์บีคิวกัน บ้านนี้ก็คือเป็นบ้านที่ host ใช้ทำบาร์บีคิวปิ้งฮอทดอกอะไรอย่างนี้ตอนหน้าหนาวเนาะคือแบบฟินมากอากาศดีมากเพราะว่าในนี้อุ่นมาก อันนี้คือน้ำผึ้งที่ host ทำนะครับ กินกับขนมปังมีสองอย่างคือน้ำผึ้งขาวกับน้ำผึ้งดำหอมมาก นี่เขาก็นี่เอาน้ำผึ้งทาบนขนมปังแล้วก็กินไปเลย อร่อยมาก
Det er da helt gået til alt det der.
นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งดอกทิวลิป คือจะบอกว่า host เราอ่ะมีบ้านอยู่สองหลังก็คือเป็น Winter House กับ Summer House ส่วนมากจะอยู่ที่ Winter House เพราะว่ามันอุ่นกว่าอย่างเงี้ย แต่ว่า Summer House ก็จะอยู่ออกไกลออกมาจากตัวเมืองนิดนึง จะแบบใกล้ๆทุ่งดอกทิวลิป เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งที่เรามาบ่อยๆมากตอนอยู่นี่ ก็แบบที่เนี่ยมีแต่ทุ่งดอกทิวลิปทั้งนั้นเลย มีหลากหลายพันธุ์มากๆ เห็นปะแบบ ประมาณ30,000 ล้านล้านดอกไกล นี่ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ Summer House แล้ว เป็นบ้านที่เขาใช้นอนตอนเวลาหน้าฤดูร้อน เพราะว่าเป็นบ้านเก่าที่แบบเป็นคล้ายๆ traditional style คือพวกเตาตู้อบอะไรเงี้ยก็ใช้ถ่านจริงๆนะแบบโยนลงไปอะไรประมาณนี้ ที่เราเคยเห็นในหนังอะไรอย่างเงี้ยเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศของ host เขา นี่นะครับ แล้วก็มาอยู่ที่เมืองที่เราเคยเรียนอยู่ที่นี่นะครับ ตอนอยู่นู่นมาเรียนนักเรียนแลกเปลี่ยน ก็เป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดใน Denmark แล้วก็เป็นเมืองที่มีโรงเรียนเก่าแก่ที่สุดใน Denmark เหมือนกันเคยเป็นเมืองหลวงคล้ายแบบอยุธยาประมาณนี้ นี่ร้านนี้เป็นร้านไอศครีมที่เรา มาบ่อยๆมากตอนอยู่นู่น ตอนอยู่นี่ <laughs> นี่คือไอติมประจำเมือง ซึ่งถือว่าราคาไม่แพงมาก อร่อยมากทีเดียว แต่ว่าวันนี้คงไม่ได้กินเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอาหาร จะมีเซอร์ไพรส์ของเราอยู่หลัง ต่อไปเราจะไป tourist spot ของเมืองนะครับ นี่คือ church ที่เก่าแก่ที่สุดใน Denmark นี่ เรานำทางไปที่โรงเรียนที่เราเคยเรียนนะครับ แต่ว่าเราจำทางไม่ค่อยได้ เราคิดว่าทางนี้ This way, yeah. <laughs> แบบเรายังพอจำได้อยู่ บ้างเล็กน้อย นี่ก็เป็นทางเดินมาโรงเรียนนะ คือเราเดินมาทุกเช้า ประมาณ7:30แต่ว่าบางวันก็มีเรียน 10 โมงบ้างก็มา9:30อะไรประมาณนี้ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ห้องหนึ่งของโรงเรียนในโรงเรียนนะครับ แต่ว่าเราจะมาดูอันนี้ห้องเรียนประจำของเรา เป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่งเป็นห้องที่เราแอบหลับมากที่สุด เพราะว่าห้องมันสบายมาก เดี๋ยวจะแอบส่องไปจากข้างนอกนะครับ เห็นไหมอะ นี่คือห้องเรียนเป็นโต๊ะแบบนั่งอย่างนี้แล้วอาจารย์นั่งอยู่หน้าห้อง วันก่อนที่เราจะกลับไปที่ประเทศไทยแล้วนะครับ host mom กับ host dad ก็เลยพามากินข้าวกับ คุณตาคุณยาย ซึ่งเป็นพ่อกับแม่ของ host ฝั่งคุณแม่นะครับ เราไม่เจอกันมานานนะครับ ก็พามากินที่เป็นเมืองเอสเปียเป็นเมืองใหญ่ ๆ ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะครับ เป็นเมืองที่เราเคยมาแบบว่าเที่ยวเล่นแถวๆนี้ ก็มีทะเล เป็นชายหาดอะไรประมาณนี้ นี่ เห็นไหม ก็เราให้ดูอาหาร Denmark ก็เป็นประมาณเท่าที่เราเห็นนะครับ ส่วนมากเขาก็จะกินเป็นสเต็กกับพวกมันฝรั่ง แล้วก็เป็นพวกสลัดอะไรเงี้ย ก็คล้ายๆคล้ายๆในไทยที่แบบเป็นพวกสเต็กร้านสเต็กอะไรประมาณนี้ อันนั้นคือประมาณ main dish ของเขาที่เขาชอบกินนะครับ คือแต่ก่อนนะเราเป็นคนที่ไม่กินมันฝรั่งเลย แต่ว่าพอมากินที่นี่บ่อยก็แบบทำให้ชอบกินมันฝรั่งไป โดยปริยาย โดยปริตาเอ้ยไม่ใช่ เป็นมุกเราเวลาที่เรากลับมาอีกรอบหนึ่งที่เรากลับมาหา host family อะไรเงี้ย มันก็ถือว่าเป็นความผูกพันที่ดีมากๆ ที่อยากให้ทุกคนแบบได้รู้ เพราะว่าแบบ มันเราไม่เจอเขา6 ปีแล้วแบบย้อนเวลาวันเก่าๆนี่คือมันตลกดีอะถ้ากลับมา สุดท้ายนี้ก็คือแบบจะบอกว่าการเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนคือมันเป็นช่วงเวลาที่คุ้มมาก1 ปีที่ผ่านมานะครับ ได้ทั้งประสบการณ์ แล้วก็เชื่อว่าแบบนักเรียนแลกเปลี่ยนหลาย ๆ คนที่กลับไปอ่ะจะมีความคิดการตัดสินใจที่แบบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ ไม่เคยคิดเลยนะว่าแบบมันจะเสียเวลาไป1 ปีอะไรเงี้ยคิดว่าแบบมันคุ้มมาก ยิ่งเวลากลับมาเนี่ยรู้สึกแบบ เอ้ย น่ารักแบบ host เขาก็จำทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างที่เราแบบเคยทำตอนเด็กๆได้ เช่น เราชอบอาหารอะไร เราไม่ชอบอาหารอะไร เราทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย พาไปเที่ยวที่ไหน ซึ่งบางอย่างเราก็จำไม่ได้นะ แต่ว่า host จำได้ คือแบบ ประทับใจมากๆ พรุ่งนี้เราก็จะกลับประเทศไทยแล้วนะครับ กลับไปเรียนต่อ พูดถึงเรียนแล้วเครียดเลย อ๋อวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนจะกลับ ก็เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวอาหารเช้าครับมื้อสุดท้าย ตอนนี้ host เรียกแล้ว
Bye. Have a nice trip home.
<laughs> กำลังจะบินกลับไปประเทศไทยไปชดใช้กรรมนะครับ ก็อยากจะบอกว่าเป็นครั้งแรกๆนะที่เราอัดวิดีโอตอนมาเที่ยวอะไรอย่างนี้ ก็อยากให้ทุกคนได้รู้แบบถึงท้ายประสบการณ์ที่เราได้รับนะครับรวมทั้งชีวิตนักเรียนแลกเปลี่ยนที่เรามาเมื่อตอน 6 ปีที่แล้วนะครับ ก็ว่าเป็นยังไงเผื่อจะช่วยให้คนได้ตัดสินใจได้บ้างอะไรอย่างนี้ ก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์ได้นะครับ เกี่ยวกับวิดีโอนะครับข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมมีอะไรก็แบบอยากให้ทำวิดีโอเรื่องไหนก็บอกได้นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สับตะไคร้สับตะไคร้สับตะไคร้ บ๊ายบาย